ำหรับของขวัญขอบคุณนะครับ
กลัวเธอจะให้ฉันต้องตายชัวร์
อินโดนีเซียนะ sayang
ๆเคยต่อตามไม่ได้ก็เขารู้
อินโดนีเซียมาก
เธอแค่คิดถึงกันหรือเปล่าเธอเคย
Hello Lily Hello
จะหายไปไม่ได้ข่าวฉันคิดถึงเธอรู้ไหม
Nice to see you.
เดี๋ยวดูไหมเทกลับไปแอคเหมือนเดิมโอเคไหม
อาคารสดใสมากใช่
ก็ว่าจะลบนะเธอออกไปแต่ว่าให้มันจะลบไม่ออกว่าเธอ What the heck is going on นี่ว่าจริงหรือหลอก
What favorite song? I don't know. I
ยัง
a lot of favorite song.
มองอยู่ everywhere ยังร้อนเรื่องนี้มันบ้า
สวัสดีทุกคนนะที่เข้ามานะครับทักทายกันได้นะครับ
จะลบไม่หายไปลบเท่าไรไม่หาย
ขอโต๊ะที่ใกล้หนุ่ม1 2 3 4 5 6 7 8ได้หมดเลย น่ารักจังคุณดาสวัสดีครับ ตอนสุดท้ายก็แบบนี้ตัว90เข้ามาเลยจ้า2 ขวดน้ำแข็ง10 ถังนะฮะส่งเป็นของขวัญมาได้เลย เต้นลบยังไม่เป็นอ่ะจะลบไม่หายไปอะไรสักอย่างอ่ะ จำไม่ได้แล้วอ่ะ99มีคนนั่งแล้วนะสิไปขอโต๊ะ9นั่งเลยโต๊ะ9ตอนนี้มีคนขอนั่งแล้วนิกินะ เฮ้ย
จะลบไม่หายไปแต่ลบเท่าไรไม่หาย
คุณแมว
ฉันก็พูดไปงั้นแหละไม่เคยทำมันได้เลย
อาราไอรา thank you for rose for me. Wow, thank you so much พี่พิมพ์ขอบคุณนะครับ
ตอนสุดท้ายก็แบบนี้คิดเอาไว้ข้างในใจก็ไม่มีใครไม่ดี ยิ่งลบมากแค่ไหน ยิ่งรักเธอไม่หายไปแต่ลบเท่าไรไม่หายใครที่จะมารัก
อารีนา thank you, thank you.
จะมี สักคนให้ได้พามาไหว้ป้าป้ามาเอาต้องอามาจาเมตตากับผมด้วยผมมันน้อยทน
เชรา hello เชรา
ผู้ชาย เธอทำฉันร้อนร้อนร้อนจะเป็นผู้ชาย
โบทโต๊ะไหนก็นั่งด้วย โต๊ะไหนฮะสามารถบอกได้ไหมฮะ ใช่สบู่ฟองเยอะ Hello Germany, can you say Selamat datang, selamat datang เอาอีกเอาอะไรอีกพอแล้ว เอาอะไรอีก คุยกับพี่เอ็มตามใจตุ๊ดไหมคุยกับพี่เอ็มตามใจตุ๊ดตามใจตุ๊ดไหม เอาไหมเอาไหม คุณเอ็มตามใจตุ๊ดอะเอาปะ
หัวใจ
กูมาเพลงช้าได้ไงเนี่ย รู้จักไหมเอ็มตามใจตุ๊ดอะ ขอเสียง Oh you very perfect you perfect too ขอบคุณนะฮะคุณไอร่าขอบคุณคุณสารด้วยนะครับพี่เอ็มไลฟ์อยู่อะไรเห็นนะ เอาเปล่าปะ แต่เขาจะรับหรือเปล่าก็นั่นแหละเราไม่ใช่คนโด่งคนดังอะไรเท่าไหร่หรอก แต่ก็แบบ อ้าวหาไม่เจอว่ะ หายไปไหนแล้ววะพี่เอ็มไม่ใช่ เธอโอ้เกิล โอ้ หายไปแล้วพี่เอ็มหายไปแล้ว มอเตอร์ไซค์ของใคร Thank you ขอบคุณนะครับ Smile please โอเค พี่พลอยไปไหนอยู่ด้วยกันก่อน พี่พลอยอยู่ด้วยกันก่อน
ฉันวันนี้เท่านั้น
เขาแจ้งเงินกันทันวันจากแต่เงินแทนวันเงินจามมาเจอมือจามมือจามมือเจอมือเจอมือจาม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 มือไม่เจอมือจามมือมือเจอมือเจอมือจามใจเจอมือเจอมือจามใจเจอเจอมือเจอมือเจอมากเจอเจอเจอมือมากเจอมือเจอมือเจอมือมากเจอมือได้มากเจอกันได้เจอเจอเจอมือมากเจอเจอ ผมรักคุณน่ะ
ทางเดินมีสองทางเราควรต้องตัดสินใจ เราจะไปทางไหนกันดีจะอยู่ หรือไป
ข้างกลางเงินทางมันจะมารักคุณเรื่องการระวางเงินจากเงินแก่เป็นการประจำตื่นเงินเจอไม่ได้ประจำเจอไม่ได้ประจำไม่ได้ไม่เจอไม่ได้ลองจำไม่ได้ลองไม่ได้ลองลองไปแต่คุณรักคือ
ใจกัน เดี๋ยวนี้ไม่บอกเลย ไม่บอกเลย ฉัน ฉัน ปล่อยให้ฉันคิดถึงเธอข้างเดียว แล้วเธอทำไมยังตอบยังกับว่าฉันนั้นไม่สำคัญหรอกทำอย่างนี้ก็ไม่ดีรู้เปล่า
โอ้ไหนคุณรู้ว่าไหนมาแล้ว
เธอเป็นนางแบบเธอเป็นฉันคนเดียวเธอเป็นฉันที่ แค่นี้พอได้พอฉัน
เฮียไปวันนี้เดี๋ยวเฮียเขามาฮะ เชื่อไหมเดี๋ยวเฮียเขามา ฮะ อะไรนี่คืออะไรฝนใครส่งฝนมาให้ กุหลาบจำบทซีรีส์ไงเหรอ แล้วคนถามว่าทริคในการจำบทซีรีส์ยังไงฮะ เข้าใจตัวละครก่อนแล้วค่อย จริงๆมันไม่เชิงจำหรอก ผมได้ dialogue แบบว่านอก dialogue เยอะมากเลย อย่าง EP ล่าสุดที่ผมคุยกับแม่หลังจากที่พี่สอนเขาเดินออกไปอย่างเงี้ย อันนั้นคือเหมือนกับว่าทางถ้าเขายังไม่สั่ง cut อะ เล่นต่อไปเลยอยากพูดอะไรพูดอะไรเงี้ย แค่เราจำ dialogue ในสิ่งที่เขาอยากให้ในเรื่องเดินไปได้ก็พอละ แต่ว่าจะพูดอะไรก็แล้วแต่เราเลยแค่นั้นเลย ขอให้เป็นธรรมชาติที่สุด นะผมไหลไปเรื่อยเยอะมาก ตั้งแต่ท่าเนี้ย ท่านี้เสร็จปุ๊บแล้วแบบว่า โอ้โห ตอนมีก็หล่อวะ อันเนี้ยคือ ได้หลอกสดทั้งนั้น ไม่ได้สาบานไม่ได้อ่านนิยาย แต่ว่าก็พยายามทำความเข้าใจกับเนื้อเรื่องของนิยายอยู่ ด้นสดทั้งนั้น แต่ว่าจริงๆอ่ะ 80%อ่ะ อยู่ใน dialogue ที่เขาสร้างไว้ให้ แต่ว่า improvise อ่ะประมาณ 20%แล้วก็เหมือนกับว่าบางสิ่งบางอย่างคือเขาแบบที่จะตัดมาลงอะไรเงี้ย ก็เห็นใน improvise ที่เรารู้สึกแบบ เล่นไปแล้วเขาแบบอาจจะชื่นชอบหรือว่าเขาอาจจะรู้สึกแบบว่าเออเอาเนี้ย มาสักหน่อยหนึ่งก็ยังดี คือดีมากชอบจริงเหรอ เหมือนเล่นเป็นตัวเองด้วยแหละ ความเป็นจูวี่เราเหมือนตัวผมด้วยแหละ EP 8นะฮะ ต้องเห็นจะได้เห็นรอยยิ้มของพี่สอนโดยที่ หลุด dialogue นะครับ อันนี้ spoil นะ EP 8จะได้เห็นรอยยิ้มของพี่สอนที่แบบหลุด dialogue เกี่ยวกับแตงกวาแล้วกัน
ลงลงเตี้ยลงเตี้ยลงเตี้ยลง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 เตี้ยลงเตี้ยลงเตี้ยลงลง
จริง เห็นจริง
สารวันมันเดินไม่ตรงเตี้ยลงเตี้ยลงเตี้ยลงเฮ้เตี้ยลงเตี้ยลงเตี้ยลงเฮ้เตี้ยลงเตี้ยลง
เตี้ยลงซาละวันมันเดินไม่ตรงเอ้ย ลองสังเกตดู เฮียสอนหลุดกับ character ของตัวเอง จากแตงกวา ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรแต่ว่าหลุดจากแตงกวา ไม่รู้ว่าทีมงานจะตัดออกหรือเปล่าแต่ผมเชื่อว่าที่ผมดูมาแล้ว ไม่ควรตัด <laughs> เราแค่ไปรอเราแค่ไปรอนะ
ม้วนหน้ากันให้มันม้วนหลังกันให้คลื่นเรามีกับเย็นหว่างลิ้นตึงเครื่องดังดังไม่ไหวต้องฝืนเธอหน้าอมเห็นนมลมทั้งยืนหิวน้ำจังเลยค่ะ แซวมาแซวจ้องนึกถึงคนแซวแซวเรือไปซื้อมาลายขอเชิญผู้ชายลุกขึ้นมาแซวแซวเรือจะไปขึ้นมาแซวแซวเรือไปหาหมีเนยขอเชิญกับเธอลุกขึ้นมาแซว
One, two, one, two, three, five.
ช่องเลย
กดไลค์กดแชร์กันหน่อยแม่ภูเองสวัสดีครับ
He miss me all the time. He love me as well.
เฮียรอไลฟ์หลังจากผมลงนะ
Me 'cause she bad.
ใครที่ยังไม่นอนสามารถดูไลฟ์ของเฮียได้นะครับ
I can feel because of you. I don't care people talking to me. You are my real ของนอกกายดวงใจนี่ว่าให้ป๊าป๊าหนูไม่ดื้อและก็ไม่งอแงนะคะ แต่บางจริงๆไม่อยากกวนใจป๊าป๊าแต่ตอนนี้หนูเดือดร้อนจริงๆนะคะ โอ้รักที่ไม่ได้หลอกอยากจะคอยฟ้าช่วยฟ้าหน่อย
Oatpasakorn ครับ
ต้องมี
โอ้ว้าว
ขอซื้อให้ฟ้าหน่อยได้ไหมและอยากได้คอนโดใหม่นะคะนะคะนะคะรักพอ
Oatpasakorn ครับ ไปหลายวัน ไปหลายวันแต่มาเจอทุกวันนะ เจอได้ทุกวันนะครับ ไม่หายไปไหนนะครับ ไม่หายไม่ยอมแพ้ครับ
นะคะนะคะ
ไม่ก๊อปปี้นะฮะ Japan ว้าว Japan what wish your country Kyoto Tokyo Osaka ที่ชอบอะไรคิโร
ห้อง
こんにちはこんにちは Japanese はい、ありがとうございます。